มิตรภาพยุค 90 วินาที มิตรภาพยุค 90 วินาที เต๋าสมชาย เจอ นัท มีเรียโผเข้ากอดกันทันทีเรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่หาดูได้ยากเลยทีเดียว เรียกได้ว่าแม้จะเลิกรากันไปแล้ว แต่ก็ยังเป็นมิตรภาพดีๆสำหรับเต๋าสมชายเข็มกลัด และนัท มีเรียหลังได้กลับมาเจอกันแม้ทั้งคู่จะต่างคนต่างแยกย้ายกันไปมีครอบครัวโดยครั้งหนึ่งนัท มีเรียเคยแต่งงานเต๋าสมชาย หลังใช้ชีวิตคู่กันได้เพียง2 ปีเศษ ทั้งคู่ได้ตัดสินใจเลิกรากันแต่ยังคงเป็นมิตรภาพที่ดีให้กัน ล่าสุดทางด้านเต๋าสมชายนัท มีเรียกลับมาเจอกันอีกครั้งในงาน Grammy RS Concert ที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ 9 และ 10 กันยายน ซึ่งทั้งคู่เลยได้มาเจอกันในระหว่างซ้อม และงานนี้ยังได้เห็นโมเมนต์น่ารักเต๋าสมชายเดินเข้าไปเปิดประตูให้นัท มีเรีย พร้อมโผเข้ากอดกันทำเอาหลายๆคน ที่ได้เห็นถึงกับอมยิ้มไปตามๆกันเป็นมิตรภาพที่ดีมากๆ เลยทีเดียวของทั้งคู่และเป็นโมเมนต์ที่หาดูได้ยากมากๆ เพราะทั้งคู่อาจจะไม่ค่อยได้มาเจอกัน หลังจากที่ได้ดูคลิปมีแฟนคลับจำนวนมากเข้ามาคอมเมนต์ว่าเห็นพี่เต๋ากอดพี่นัทรู้สึกดีมากๆ น้ำตาปริ่มเลย ละครน้ำใสใจจริงพี่นัทพี่เต๋ายังจำได้ขึ้นใจชอบมากๆๆๆจำสมัยพี่นัทไปงานรับปริญญาพี่เต๋าที่สวนสุนันทาได้ด้วย ตอนนั้นเรียนอยู่สวนสุนันทา ในขณะที่ทางด้านเต๋าสมชายโพสต์คลิปเดียวกัน พร้อมแท็กหานัท มีเรีย พร้อมได้ระบุข้อความว่าดีใจนะที่เราได้เจอคุณ MYIABNEDETTI และเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในปรากฏการณ์ครั้งประวัติศาสตร์ บนเวทีอันยิ่งใหญ่ ด้วยกันและก็มีทางด้านภรรยาเต๋าสมชายนั่งอยู่ด้วย และนัท มีเรียก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าเช่นกันค่ะ